สวัสดีครับทิกเกอร์ผม สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆมีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยวเราให้ดู
ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ่ด้วยนี่ครับท่าทางนะครับท่าทางของไซตามะนะครับมาใหม่หัวไข่
นี นี่
หัวไข่เกาพุง เออหัวไข่เกาพุงไม่ใช่มนุษย์ไข่นะอันนี้เป็นหัวไข่อย่างเดียวนะ
อันอันนี้หัวไข่นะ หัวไข่เกาพุง
อันนี้คือ มาในราคาให้ซื้อขาดเลยนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับ
ใช่
ใครที่อยากได้ก็เข้าไปในร้านค้าได้เลย
ไหน นี่ <laughs>
เป็นท่าท่าไข่เกาพุงเท่เท่สวดๆแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมครับนี่เลย
นี่เป็นหมัดหมัดหมัดจริงจังวุ้ย
หมัดจริงจัง
จดจำและนำไปใช้
จดจำ เออเป็นเออเป็นกระบวนท่าของเออท่านไซตามะนะครับอ่าในในการ์ตูนเรื่องวันพันแมนนะครับ
ไซตามะ และ ท่าเต้นนะฮีโร่คนหนึ่งได้สอง
บับเขาให้ ไหน
ท่านี้แก่
อ๋อได้สอนท่านี้แก่ฉันเขาบอกว่าฮีโร่คนนึงนะครับได้สอนท่านี้แก่ฉันไว้อ๋อ
ไซตามะ กดติดตามนะคะ
ท่านไซตามะครับบับเขาให้ครับ
โอ้ยต่อยทีเดียวก็คนกระจายเลยไหมเนี่ย
อ่ะ ก่อนอื่นก่อนอื่นเราก็ต้องเอาออกไปสองชิ้นนะครับเราเอาออกเอาหมีแพนด้ากับกระเป๋าออกไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาสุ่มกันว่าเราจะเสียเพชรเท่าไหร่
มาดูกัน
ขอบคุณที่กดติดตามนะ
ไปเก้าเพชร
ก้าวเพชรแรกครับก้าวแรกไม่เป็นไร
คะ
ก้าวต่อไปลื่นหัวทิ่มปรื๊ด อันดับแรกมันไม่น่าพ้นอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ตกใจหมดเลย
เฮ้ย แต่แต่ได้ระเบิดเลยนะ
นึกว่าได้ เออไม่แต่ก็คงมันก็คงต้องออกครบอยู่แล้วเฮ้ยโอ้โหตกใจ
เว้ยหนูกล้าระยะหนูกล้าระยะ
มันต้องออกครบอยู่แล้วล่ะอันนี้ต้องเป็นตั๋วสุ่มปืนแล้วล่ะอ้าว
อุ้ย ว้ายว้ายว้าย
มันต้องออกครบเชื่อผมดิ บับก็ให้นั่นไง
รอบนี้
ถ้าสุ่มกิจกรรมแบบนี้นะไม่มีคำว่าดวงดีนะยังไงต้องเปิดหมดอยู่แล้วล่ะ
แต่ถ้าเป็น
ต้องเปิดหมดอ่ะ
ได้แค่สี่เก้าเก้าไม่ใช่เก้าเก้าเก้า
อ่าตอนนี้นะครับเราเหลือเพชรเท่าไหร่เอ่ย
เหลือเพชร
ห้าสี่สามสองเก้า สรุปนะครับหมด กิจกรรมนี้นะครับหมดไปทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย กับอีกสองเพชรนะครับหนึ่งหกศูนย์สองเป๊ะๆเลยตรงกับที่
โอ้สุดจัด
จีเอ็ม อัตโตบอกเอาไว้เลยนะครับบอกว่ากิจกรรมนี้จะหมด หนึ่งพันหกร้อยสอง เพชรนะครับก็เป็นไปตามที่พยากรณ์เขาบอกเอาไว้นะครับ
จัด
เป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยครับอ่าท่าทางใหม่ครับอ้ายมับเขาให้มับเขาให้เออต้องเรียกมับเขาให้
บับ
กิจกรรมนี้ หนึ่งพันหกร้อย เพชร แต่ว่าแต่ว่ามันยังมีอีกอีกสองชิ้นนะอีกสองชิ้นซ้อนอยู่นะครับก็คือทุกคนต้องไปซื้อไล่ซื้อนะถ้าใครคิดจะเติมในเออในคอลเลกชันของไซตามะนะครับต้องเก็บให้หมดนะ มันจะอยู่ในร้านค้าอีกนะครับในร้านค้ามีอีกสองชิ้นนะครับ
โอ
อ๋อ
้ เอาใหม่เอาใหม่พี่ก๊อฟ
แปลงร่างเป็นหัวไข่ด้วยหัวไข่หัวไข่
เออเออ บับเขาให้ เออ
<laughs> กระเด็นกระเด็นชกแล้วกระเด็นเลย
Yeah.
เออ
ขำชอบใจชอบใจขำ
เออ
<chuckles>
เออ ขอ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 บ้างขอบ้าง เออ โอ้ย
เอาใหม่เอาใครชกใครชกมาอ่ะพร้อมกัน
เออ
เออสนุกสนานกันไปท่านี้ น่าจะเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งครับของใหม่ให้สนุกกัน
เออ ไอ้นี่งงเลยอะไรวะ หนูชอบไอ้ตรงที่มันเป็นหัวไข่อ่ะ ชอบมาก